เฮ้ย ออกว่ะแม่งมาคู่เลยฮึบปั๊บแดง ฮึบเฮ้ยมีดาวหางวิ่งบนออกอีกหรือเปล่าเฮ้ยออก2ใบผมดวงดีไหมล่ะคือผมแค่เปิด3ซองผมก็ได้ epic 2ใบแล้วครับวันนี้เราจะมาพูดถึงอัปเดตใหม่แล้วก็จะมาเปิดกาชาครับคือกาชาตอนนี้เนี่ยมีเข้ามาแล้วเราสามารถใช้โทเค็นในการซื้อเดี๋ยวลุงจะเปิดประมาณ10กว่าซองเดี๋ยวดูว่าลุงจะได้อะไรบ้างนะครับซึ่งอัปเดตมารอบนี้ก็มีหลายอย่างที่มีเพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกาชาที่พูดไปเมื่อกี้นี้มีการจัด deck แล้วก็มีพวกเอฟเฟกต์กับ debuff ต่างๆที่เข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับจริงๆแล้วมันจะมีเรื่องแหล่งฟาร์มใหม่ด้วยมีไข่ที่ต้องไปตีมอนด้วยแล้วก็จะมีการขยาย cap level เราจากที่15กลายเป็น25ครับมีชุดเกราะมีอาวุธใหม่แล้วก็สามารถฟาร์มวัตถุดิบเอาไว้ได้ด้วยส่วนคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะครับจริงๆ The Scape เนี่ยเป็นเกมบนแอป Freedom World ที่วิธีโหลดและการเข้าเล่นเนี่ยคุณสามารถดูที่คลิปเก่าได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วที่ลิงก์ description เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาตรงนี้คุณไปกดย้อนดูได้เลยแล้วคุณสามารถแลกของรางวัลได้ที่ Reward Shop และก็มี Community สำหรับคนเล่นเกม The Scape ด้วยนะส่วนใครจะดาวน์โหลดเกมเนี่ยลิงก์ที่ description เช่นเดียวกันครับใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ปักหมุดที่คอมเมนต์ไว้ให้แล้วอย่างแรกเรามาดูเรื่องของกาชาก่อนครับสำหรับกาชาที่เข้ามาในรอบนี้ก็คือ The Dominion War Booster Pack ซึ่งในซองหนึ่งนะครับจะสุ่มการ์ดให้คุณทั้งหมด4ใบจริงๆคุณน่าจะรู้จักการแกะซองการ์ดกันมาอยู่แล้วถ้าคุณเป็นคนยุคลุงนะยุคนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยแล้วแต่มันไม่ใช่ Gen Gap หรอกคุณผมเชื่อว่ามีบางคนยังเล่นอยู่ส่วนเรื่อง rate การออกนะครับเดี๋ยวเราเอาการ์ดแบบ basic ธรรมดาก่อนคุณจะเห็นว่าเฮ้ยการ์ด rare มีโอกาสออก 20% แต่ทำไมมันถึงมีการ์ด rare แค่2ใบครับในความเป็นจริงแล้วคือ 20% หมายความว่าในซองการ์ด1ซองมีโอกาสออกการ์ด rare 20% ซึ่งถ้าออกมาเป็นการ์ด rare เนี่ยก็จะเป็นตัว Liptos หรือว่า Throwing Star คือคุณต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะเขาบอกแค่ว่าใน1ซองมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะออกการ์ด rare ไม่ได้บอกว่าต่อใบมีโอกาสกี่ใบที่จะเป็นการ์ด rare ครับส่วนการ์ด uncommon เนี่ยคุณจะเห็นว่ามีโอกาสออกตั้ง 75% เลยหมายความว่าในซองนึงเนี่ยคุณได้ uncommon แน่ๆ 75% ครับส่วน common ที่เขียนว่า 100% หมายความว่าใน1ซองไม่ว่าคุณจะดวงดีแค่ไหนก็ตามคุณต้องได้การ์ด common แบบปกติแน่ๆ1ใบครับโอกาสมันก็เลยเขียนไว้ที่ 100% นั่นเองไม่งงนะซึ่งจะได้ใบไหนก็ตาม rate ที่คุณเห็นเลยครับว่ามันมีโอกาสออกที่กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับการ์ดใบนั้นๆต่อไปมาดูประเภทที่เป็นระดับพิเศษบ้างก็คือตัว Destruction Card ครับคุณจะเห็นว่าการ์ด Epic มันมีโอกาสออก 5% ต่อ1ซอง rare มีโอกาส 20% ต่อ1ซองคุณเห็นแล้วใช่ไหมว่า rare มันมีโอกาสออกเท่าเดิมแต่มันมีจำนวนการ์ดเพิ่มเข้ามา3ใบถึงมันจะแค่ใบละ 1.18% ก็ตามและตัวการ์ด Uncommon เนี่ยก็ 75% เหมือนเดิมแต่เอาเป็นว่ามันคือการ์ดเซตใหม่ก็แล้วกันครับมาดูใบแรกก่อนนั่นคือการ์ด Fireball อันนี้จะทำ damage 5 damage ใส่ monster แล้วก็จะแปะ burn ด้วยทั้งหมด3 burn นะครับต่อไปคือการ์ดประเภทสาย nature ครับการ์ด nature เนี่ยมันจะมีข้อดีคือมันจะมีทั้ง offensive แล้วก็ defensive ให้เราอย่างเช่นใบนี้ใช้จะตี 6 แล้วก็ heal 6 ด้วยแล้วก็จะมีเขียนประเภท damage ของใบนั้นๆไว้เช่นใบนี้เขียนว่าเป็น Earth Damage แล้วก็สามารถแปะ Entomb ได้ด้วย2ครับแต่อย่างใบนี้มันจะเป็น heal แท้ๆเลยมันก็เลยได้ heal เยอะเห็นใช่ไหมถ้าคุณดูจำนวนใบเมื่อกี้คือ damage กับ heal อย่างละ6กลายเป็น12อย่างใบนี้ก็คือ heal ตรงๆตัวเลย 12 หรือจะเป็นใบนี้ที่มัน heal แค่ 10 แต่ว่าคุณจะเห็นว่ามันมีการให้ Fortify 3 ลงมาด้วย ต่อไปคือการ์ดที่อยู่ในหมวดหมู่ Chaos ครับ เอาใบแรกก่อนเลย อันนี้คือเป็นระดับ Epic นะครับ เวลากดใช้จะ random ตี 3 เป้าทำ damage 5 damage ใส่เป้าแรกนะครับ แล้วก็ทำ damage 9 ใส่เป้าที่ 2 และเป้าสุดท้าย 12 โคตรแรง แต่การ์ดนี้มีข้อเสียนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า monster มีแค่ 1 เป้า มันสุ่มฮิตเดียวเลย แล้วก็ไปลุ้นเอาว่าคุณจะได้ 5 ได้ 9 หรือได้ 12 ถ้ามี 2 เป้าก็สุ่ม 2 เป้า แต่ไม่ได้ 3 ฮิตนะครับ ก็จะแค่ 2 ฮิต ส่วนนี้จะเป็นการ์ดระดับ rare นะครับไปทำให้ศัตรูเหมือนติดคำสาปครับ พอโดนแล้วมันจะกลายเป็นกบ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขในการใช้ก็คือจะต้องมีเลือดอยู่ที่ 20 หรือต่ำกว่านั้นครับ พอใช้แล้วเลือดจะเหลือแค่ 10 เท่านั้น พูดง่ายๆคือเลือด 20 ปุ๊บคุณซัดเลยเท่ากับเหมือนคุณมี 10 damage ฟรีๆ ส่วนกบเนี่ยจะทำ damage ใส่เราในการโจมตีปกติที่ 5 หน่วยครับ ต่อไปคือ set order card ครับ อย่างตัวเซตนี้เนี่ยก็จะมีการ์ดที่น่าสนใจก็คือ taxation ก็คือจะทำ damage ใส่ทุกตัวเลยแบบที่ไม่ต้องลุ้นครับ4 damage และมันให้เราจั่วการ์ดครับ ของดีจริงมันอยู่ตรงจั่วการ์ดนี่แหละคุณ ต่อไปคือในเซต Prime Card ครับ ใบน่าสนใจก็คือ Spirit Bomb ที่จะทำ damage 5 หน่วยใส่ศัตรูทุกตัวครับ และที่สำคัญคือการ์ดใบนี้มันไม่สนใจบล็อกคุณ มันดีตรงที่ว่าเวลาคุณไปเจอตัวบล็อกเยอะๆแม่งเข้าสดๆให้เลย มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาซัดกาชาเลยแล้วกันครับ เอา 15 ซองก่อนจัดปุยที่บ้านเรียก all in เฮ้ย เดี๋ยวแดงเลยเหรอ เดี๋ยวออกเลยเหรอ หรือว่าไงอะบโด ไอเราเห็นสีแดงๆก็นึกว่า peak อ่ะไปซองสองซองสองมันก็แดงเหมือนกันก็น่าจะได้เหมือนกันปะอ๋อ นี่เหมือนการ์ด epic ที่ทำ damage 3ตัวแต่มีตัวเดียวก็ทำทีเดียวอย่างน้อยได้ uncommon อันนึงว่า lightning damage กับแปะช็อกวะเอ้ยออกว่าแม่งมาคู่เลย คือก่อนหน้านี้เราได้มาใบหนึ่งที่ตี 3 เป้าเหมือนกันที่บอกอะแต่ว่า damage มันจะเบากว่านี้ อย่างอันเนี้ยได้เต็มๆเลย 5 หน่วย 9 หน่วยและ 12 หน่วยหูบ้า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 สองซองก็ได้แล้ว rate มันก็ออกง่ายหรือเปล่าเกมนี้เป็นไงซองที่ 2 ก็ออกโคตร easy ไปซอง3ฮึบ ปั๊บแดง ฮึบเฮ้ยมีดาวหางวิ่งบน ออกอีกหรือเปล่า ฮิวก่อนอ่ะเดี๋ยวว่ากันไปไปเร็วๆๆๆบล็อก debuff ใครยังดี อ๋อทำ damage 5 apply 3เฮ้ยออก2ใบผมดวงดีป่ะล่ะคือผมแค่เปิด3ซองผมก็ได้ epic 2ใบแล้วอะครับเบื่อจริงๆเลยนี่มันเปอร์เซ็นต์มันออกเยอะกว่าที่เขียนหรือเปล่าครับเนี่ยโหแดงก็เป็นที่ดาวหางจริงๆถ้ามีดาวหางวิ่งมันจะเล็กๆนะคุณอาจจะมองไม่ทัน แต่ว่าผมตาดีไงผมเลยมองทันโอ้คุ้มแล้วผมกำไรแล้วผม earn จังหวะนี้ ไปเหลืออีก12แพ็คซัดต่อได้มาแล้ว2 epic เฮ้ยดาวหางอีกแล้วเฮ้ยผมไม่ได้สามรอบติดเลยผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าผมดูผิดแน่ๆเลยว่ะที่สุ่ม damage ทิ้งการ์ดเฮ้ยไม่ใช่ว่ะแชทสรุปดาวหางบอกอะไรไม่ได้เลยว่ะใครดูแล้วรู้ว่าออกยังไงบอกผมด้วยนะครับผมยังสังเกตไม่ออกเลยเห็นมีดาวหางทุกอันเลยนี่ไม่มีอะไร common ธรรมดา แล้วก็ common ธรรมดาแล้วก็เขียวแล้วเขียวชัดเลยว่ะผมดูไม่ออกว่ะใครรู้ดูไหนพิมพ์คอมเมนต์ไว้นะครับเนี่ยมันดาวหางวิ่งทุกวันจริงๆแยกไม่ออก12บล็อกอันนี้ดีอันนี้เฉยๆมันคือการ damage ให้เข้ามาไม่เกินเฮ้ยนี่ดี12บล็อกกับ heal 12อุ้ยแล้วก็ตีรอบหน้าดูดเลือดก็ใช้ได้อยู่แต่มันก็ไม่มี rare นะแค่ rare ยังไม่มีแยกไม่ออกแฮะทำ damage แล้วแปะ freeze ทำ damage แปะ burn มาตรฐานครับเฮ้ยการ์ดใบนี้โกงแชทคือพอเราใช้แล้วอ่ะจะไม่ข้าม turn เราหมายความว่าเราใช้แล้วเราเบิ้ล turn ได้เว้ยอันนี้ดีอันนี้ดีดีมากๆแบบดีมากๆอันนี้เฉยๆทำ damage กับ heal nature ปื๊ด เอฟเฟกต์อย่างสวยการ์ดปกติ การ์ดปกติยังดีมีเขียวให้ใบหนึ่งทำ damage กระจั่วการ์ด อันนี้ทำ damage แล้วมีโอกาสออกเบิ้ลยังดียังดียังดีปื๊ด พี่หายไปพักใหญ่เลยนะครับเนี่ย epic เนี่ย heal 10ล้าง debuff ทิ้งการ์ดทั้งหมดแล้วก็จั่วตามการ์ดที่ทิ้งไปถ้ามือคุณหนักมากๆไปนี้ช่วยคุณได้บ้าจริง นี่มันจะไม่ออกอีกเลยเหรอน่าจะใช่ได้บล็อกได้ damage แม้แต่ rare ยังไม่มาโอ้โหมือขาดแล้วจังหวะนี้ไม่น่าขิงขิงทีเดียวรู้เรื่องไปต่อไปต่อแบบต่อเนื่องบ้าเอ้ยน่าจะอยู่ตั้งแต่3ซองแรกไม่เลือกไปต่อเราควรจะไปเปิดบันหลังไม่ได้ไม่ได้จังหวะนี้กาชามันเซียนอู้15บล็อกกูดี12บล็อกกับแปะนี่โอเคโอเคโอเค physical 12บล็อกฮิวหูดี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 ได้ได้ได้ต่อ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 เนื่องต่อเนื่องเฮ้ยมันจะไม่ได้เลยอีกจริงๆเหรอไม่อยากจะเชื่อสงสัยต้องเชื่อ ต้องเชื่อ ยังดีได้แหละมาต่อไป ซ้ำ ไอ้นี่ของใหม่ของใหม่ ยังดีมีแปะช็อกเพิ่งจะได้แปะช็อกไปต่อไปต่อไปต่อผมยังแยกไม่ออกจริงๆนะว่ารอบไหนมันจะออกเป็น rare หรือออกเป็น epic อะไรอย่างเงี้ยแต่มันได้2ใบใน15ซองผมว่าก็คุ้มแหละแต่ผมก็อยากได้เพิ่มอ่ะเฮ้ยการ์ดนี้ดีนี่หว่าที่กดแล้วศัตรูหายไปจากสนาม3 turn คือสมมติมันมีหลายตัวใช้ใบนี้ใช้ชีวิตดีเลยสุดท้าย heal block จั่วการ์ดบทเรียนครั้งนี้สอนให้รู้ว่าถ้ามันออกติดกันมาหยุดอย่าไปต่อไว้เปิดบัลลังก์ก็ได้ไม่ต้องรีบเปิดแบบ all in แต่ก็ถือว่าโอเคแหละครับคือเราเปิดไป15ซองทั้งหมดมัน60ใบใน60ใบการที่เราได้การ์ด epic มา2ใบเนี่ยถ้าเรานับตาม rate เปอร์เซ็นต์ถือว่าเราได้ดีกว่า rate อยู่ดีนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าคุ้มค่ามาเดี๋ยวพาไปจัด deck กันต่อครับได้การ์ดมาเยอะแล้วแต่ตอนนี้การ์ดซ้ำยังใช้ไม่ได้นะบอกก่อนนะต้องรอก่อนเดี๋ยวอนาคตจะอัปเกรดการ์ดได้นะครับบอกก่อนนะที่ผ่านมาเนี่ยลุงเล่นแต่การ์ด basic เลยนะไม่เคยใช้การ์ดที่มันดูดีกว่า basic แต่ว่ารอบนี้ได้ epic มา2ใบก็คงจะแบบ easy game easy life ละอ่ะวิธีการจัดการนะครับคุณกดปุ๊บเกมจะสอนเราเองใน deck building ว่าเฮ้ยเวลาจัดการนั้นเราจัดยังไงเราจะใส่อะไรเข้าไปบ้างเราจะล้างยังไงเนี่ยเห็นไหมเขาสอนหมดเลยคุณแค่ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับมันไม่ยากเลยส่วนถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูทำอะไรได้คุณก็แค่กดค้างนะครับเพื่อที่จะได้เลือกความสามารถของตัวการ์ดมาแล้วก็ใส่เข้าไปมีเรื่องการใส่การ์ด copy อีกเห็นตัวเลขใช่ไหมมันสามารถใส่ซ้ำได้มันล็อกที่4ใบนะครับต่อ1ใบมาเริ่มจัด deck กันเลยอย่างแรกเลยครับเลือกประเภทก่อน เอาจาก Rarity แล้วกันเราได้ใส่ของ rare เราที่มี2ใบ epic เรามาแล้ว2ใบใส่แบบไม่คิดที่เหลือก็ค่อยๆไล่ใส่ไปครับก็ใส่พวก rare ก่อนเอาเท่าที่เรามีบ้าเอ้ยผมไม่อยากจะโมนะแชทในหมวดเมื่อกี้เนี้ยพอมี epic เยอะกว่าการ์ด rare อีกดวงดีโคตรที่มันมีทับ4หมายความว่าเราสามารถใส่ซ้อนได้4ใบนะครับถ้าเรามีการ์ดนะบล็อกเนี่ยช่วยเยอะมากเพราะบางทีมอนมันตีแรงมากนะครับก็ใส่ได้ก็ใส่อย่างนี้ผมมี2ใบผมก็ใส่เลย2ใบ ก็ไปลองจัด deck กันดูแล้วกันก็ประมาณนี้ผมจัดให้ดูคร่าวๆเนาะมาเราอัปเกรดแล้วเดี๋ยวลองไปตบตีกับมอนเดอร์ผมเอาตัว cluster เลยแล้วกันคือตัว cluster ผมบอกก่อนนะไม่เคยผ่านเลยเพราะก่อนหน้านี้ใช้แต่การ์ดธรรมดาครับเดี๋ยวมาดูว่าพอเปิดกาชามาแล้วเราจะสู้ได้ไหมผมว่าผมสู้ได้แหละเพราะว่าผมมี epic 2ใบอ่ะจั่วการ์ดก่อนเฮ้ยจั่วออกใบนี้โอ้ยสะดวกเลยมีมอน2ตัวตัดทิ้งไปก่อนเลย3 turn เดี๋ยวผมเอาลงหม้อแป๊บฝับมันทำให้การ์ดเรา damage แรงขึ้นตอนแรก5ตอนนี้กลายเป็น7แล้วเห็นไหมแล้วเดี๋ยวผมตัดมันออกไปก่อนเห็นไหมหายไปแล้ว easy
A few minutes later.
ยังไม่ต้องตื่นเต้นยังไม่ต้องตื่นเต้นมันไม่แรงขนาดนั้นคุณยังมีช่วงเวลาให้หายใจอยู่ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วการ์ดเทพป้าบแตกหนึ่งนี่แหละครับ epic เดี๋ยวผม boost ก่อนโล่ก่อนโล่ก่อนนี่ชนะขาดแล้วนะชิวนะเพราะเรามีฮิว2ใบด้วยนะครับแล้วก็ damage มันไม่เกินแน่ๆแต่เราฮิวก่อน20หน่วยเด้งขึ้นมาเพราะว่ามันตีเราแค่11ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน เห็นไหมเลือดเราเต็มแล้ว easy แล้วปะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องจั่วการ์ดมาก่อนเพราะเราไม่ค่อยมีการ์ดเล่นจริงๆไม่ต้องฮิวก็เริ่มตีได้แล้วนะแต่ skip turn ไปก่อนดีกว่าครับสะดวกกว่าอันนี้ ใช้แล้วก็จั่วการ์ดนะครับโอเคมี4ใบแล้วเราสามารถโม่ได้เลยนี่5ใบแน่นๆมือเฮ้ยมาอีกใบแล้ววะดิเตรียมเลย damage 14 heal 14เป็นไง easy จบแล้วครับผมแค่ตีมันก็ตายแล้วมันเหลือเลือดแค่9แค่โม่ทิ้งเนี่ยตายแล้วครับตีกับฮิว เห็นไหมคือสุดท้ายอ่ะถ้าเรามีการ์ดเยอะอะครับเราสามารถใช้พวกการ์ดที่มันให้ผล2อย่างได้อย่างพวก nature อย่างเงี้ยสะดวกปกติผมบอกก่อนนะไอ้พวกที่ผมเล่นไม่เคยผ่านเลยนะกลายเป็นผ่านได้เลยเพราะเปิดกาชาไป15ซองอ่ะผมมาไล่ตบมอนมาแล้วทีนี้เกมนี้เนี่ยเราก็สามารถตบมอนเสร็จแล้วก็เก็บ quest ใส่ EXP แล้วก็มา reward แล้วก็จะได้ตัวโทเค็นมาด้วยนะครับนี่เป็นโทเค็นที่เอาไว้แลกของนะรับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละจาก quest เนี้ยเมื่อกี้ที่ทำไปก็คือ Win Encounter อ่ะอันนี้คืออุปกรณ์ที่ผมได้มาจาก quest นะครับนี่เห็นไหมมีหมวกมีอาวุธมีรองเท้ามี accessory เป็นไง Explorer Pack Physical 1%นั่นแหละนั่นแหละเอาเป็นว่าคุณรับแล้วคุณก็มาใส่แล้วกันคืออันนี้มันเป็นระดับแรกๆไงคุณระดับหลังๆมันก็จะบวกเยอะนะคือหลังๆมันเก่งขึ้นเยอะด้วยคุณมาเดี๋ยวมาดูเรื่องของกันครับอย่างตอนนี้เนี่ยผมจะมีตัวโทเค็นที่เอาไว้แลกอยู่ที่45เห็นใช่ไหมตัวแต้มมันเนี้ยเอ้ยเมื่อกี้ผมทำ quest ไปแล้วทำไมเหรียญไม่มาเดี๋ยวผม refresh แป๊บหนึ่งนะครับมาแล้วครับเขาจะส่งตามไหมทีหลังอันนี้ผมมีเหรียญ65แล้วเดี๋ยวผมพาไปลองแลกของให้ดูเอาอะไรดีเอาอะไรดีที่เราแลกได้ป๊าดมี Steam card ด้วย215นี่ไงมีตัว Freedom World Webcam แค่50เองเหรอ อุ้ย มีที่แปะโทรศัพท์ที่เป็น grip มีเสื้อ แผ่นรองเมาส์ นี่คือแปะหลังโทรศัพท์เรานะครับที่เป็นตัว holder เนาะ ที่เป็น grip ที่แปะให้เราเอาไว้จับข้างหลังโทรศัพท์นี่แหละใช้ชีวิตง่ายเฮ้ยมีหน้ากาก GQ ด้วยว่ะแค่80เองโอ้ผมขาด15เหรียญบ้าจริงไหนนี่อันนี้แลกง่ายเลยครับคือคุณไปแลกที่ M Sphere เป็นของกินนะครับจะมี Every Cookies นะครับนี่อันนี้แค่30แลกได้แค่2ครั้งต่อ1คนนะครับรายละเอียดก็เขียนเลยนะครับแล้วก็มันภายในสิ้นเดือนนี้แหละต่อไปคือร้านลูกกอ อ๋อนี่ก็แลกได้เลยเหมือนกันคือแลกเสร็จเนี่ยมันจะมาเป็น voucher นะครับแล้วคุณก็เอาไปแลกได้แต่บอกก่อนนะมันคือ voucher ซื้อเครื่องดื่มเท่ากับว่ามันแลกเป็นเงินสดไม่ได้นะคุณก็มาไล่ดูเอาละกันว่าเอ้ยคุณอยากจะแลกอะไรแต่ของมันมีเยอะครับหลักๆก็คือเล่นทำ quest แล้วก็เก็บตัวโทเค็นมาก่อนแล้วก็ค่อยเอามาแลกมีอย่างที่นวดคอส่วนของเสี่ยวมี่ผมเห็นมาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วหลักของแลกก็ประมาณนี้ครับแต่มันแล้วแต่ช่วงนะครับมันจะมีการหมุนเปลี่ยนสับไปเรื่อยๆคุณก็มาเช็คตัว quest ดูดีๆว่าเฮ้ย quest เนี่ยคุณต้องทำอะไรยังไงบ้างเพื่อที่คุณจะได้ตัวโทเค็นเพื่อเอามาแลกของต่างๆแต่ของกินนะครับเล่นพักหนึ่งก็เอามาแลกไปแล้วครั้งที่แล้วลุงแลกชาเขียวกินมาแล้วแต่ว่าเป็นไอติมชาเขียวนะคุณและหลักก็ประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดตตัวล่าสุดเดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยเขาก็จะมีการอัปเดตที่คุณได้การ์ดซ้ำและสามารถอัปเกรดการ์ดได้แล้วถ้าคุณเปิดกาชาไว้เยอะคุณก็จะมีตัวการ์ดที่มาอัปเกรดการ์ดได้เยอะคุณภาพการ์ดมันก็ดีขึ้นทำให้คุณสามารถตีมอนที่เลเวลสูงขึ้นได้อย่างผมเนี่ยพอเปิดมานอกจากตีตัว cluster เมื่อกี้แล้วเนี่ยผมไปลองตีมอนที่เลเวลสูงกว่าซึ่งปกติผมตีไม่เคยรอดเลยนะคุณกลายเป็นตีได้แบบ easy game easy life ทันทีใครอยากลองเล่นนะครับเกมนี้เป็นเกมฟรีคุณก็สามารถโหลดเกมมาลองเล่นได้เลยแล้วก็สามารถเล่นแค่แป๊บเดียวทำ quest เพราะ quest ช่วงแรกเนี่ยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวครับแล้วก็ไปแลกของกินแบบที่ผมแลกได้เลยอย่างงวดนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ไอติมชาเขียวแบบรอบที่แล้วแต่ว่ามันจะเป็นร้านคุกกี้แทนก็อยู่ที่ว่าคุณอยู่ในช่วงที่มีอะไรให้คุณสามารถแลกได้บ้างหรือจะเก็บตัวโทเค็นไว้ก่อนแล้วค่อยแลกทีหลังก็ได้และอย่าลืมไปดาวน์โหลดเกมกันนะครับลิงก์ที่ description สุดท้ายเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ